โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องของ Top of Sight นะครับ และวันนี้ก็ตามที่เราประกาศไว้เลยนะครับผมว่าวันนี้เราก็จะมาแจก ID พอสโคกันนะครับผมก็ไม่ได้มีแค่ว่าพอสโคคนเดียวนะครับผมก็มีทางด้านของ เดโก้ครับผมแล้วก็มาราโดน่าคาฟูด้วยนะครับผม ก็ ผมบอกเลยนะครับว่าการแจกของผมเนี่ยก็ ผมจะซ่อน ID ไว้ในคลิปนี้นะครับผม ใครที่กอไปดู หลังๆคลิปก็อดไปนะครับ คนตั้งใจดูก็มีสิทธิ์ได้ไปนะครับผม ผมก็ไม่ได้ไว้ ใต้คลิปหรือว่า ท้ายคลิปนะผมไว้คลิป ในคลิปเลยนะครับผมก็กลางๆคลิป นะแล้วก็ต้นๆคลิปผมก็มี ผมไม่บอกดีกว่านะผมก็ มีทุกวิทุกนาทีนะครับก็ใครสายตาดีๆเนี่ย มีสิทธิ์ได้ไปนะครับผมสำหรับ ID นี้นะครับ ก็ ID นี้นะผมก็ มีทางด้านของเอ็มบัปเป้ feature นะ feature มีโรนัลโดด้วยนะครับ กองเต้ DKR นะครับ มี ตำนาน1 2 3 4 5 6 7ตำนานทอง7ตัวนะครับ ตำนานทอง7ตัวนะมีโซแคมเบล ชาวีปูโยนะครับผมก็พวกนี้ก็เป็นตำนานของบาร์เซโลนานะครับ ก็ใครที่ได้ไปนะผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะผมว่า ได้ไปแล้วนะผมใครที่ได้ไปนะ ได้แล้วแล้วก็แสดงชื่อหน่อยนะครับ ใครได้ไปก็เปลี่ยนอีเมลแล้วก็เปลี่ยน password ด้วยนะครับผมเพื่อที่คุณ จะไม่โดนดึง ID คืนนะครับ ใครไม่เปลี่ยนผมดึงคืนนะครับ จริงๆครับผมก็หลายคนที่ได้ไปที่ผมแจกมาเนี่ยก็เปลี่ยนทุกคนก็ถือว่าดีนะครับผม ผมได้เช็คทุก ID เลยนะครับผมถ้าใครไม่เปลี่ยนผมดึงแน่นะครับ ผมแจกจริงนะครับใครที่สายตาดีนะครับผม อยู่ในคลิปนี้แหละฮะลองหากันดูนะครับ นี่ฮะทีมบอลดำก็ประมาณนี้นะผมก็ถือว่าเยอะนะมาดูโค้ดกันบ้างดีกว่านะครับ โค้ดมีทั้งด้านของ โรมานะครับหรือว่าเป๊ปกวาดิโอลานั่นเองนะครับ มีแผน 4-2-2-2 ครับ skill อยู่ที่820นี่เยอะนะครับ และนี่ครับผมแผนหายากครับผม 4-1-1-4 นะครับหน้า4ตัวนะครับผม ID นี้เราก็มีด้วยนะครับใครได้ไปบอกเลยว่า คุ้มแน่นอนนะครับ ราคาผมบอกเลยว่า150ขึ้นไปนะครับผม ใครที่ได้ไปเอาไปขายก็ได้นะครับ ส่วนการ์ดอัพก็4ดาวนะครับเหลือๆเลยนะครับผมประมาณ54ใบนะครับ นี่ เยอะครับผมใครที่ได้ไปฮะ คนประจำเนี่ย ต้อง กดติดตามและกดกระดิ่งผมไว้นะครับผม คนที่มาทันนะ จริงๆครับผม ถ้าใครที่ไม่อยากพลาด ไปนะครับไม่อยากพลาด ID สวยๆแบบนี้ไปนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง Top of Sight ไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้เลยนะครับผม เวลาผมลงคลิปก็ แจ้งเตือนปุ๊บคุณก็กดมาดูเลยนะผมว่าผมแจก ID ไหนหรือว่าเป็นคลิปแบบไหนนะครับ ก็ กดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ นี่นะก็ฉลอง 2,000 ซับไปเลยแล้วกัน ID นี้นะครับผม มันก็ไม่ถือว่าฉลองนะผมก็แจกประจำอยู่แล้วนะครับผมสำหรับพวก ID pes แบบนี้นะ ถามว่าแจกหนักๆไหมผมก็ ถ้ามีโอกาสก็จะแจกนะครับผมแต่ว่ายังไม่ค่อยกล้าแจกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมีปัญหานะผมพวก ID หนักๆฮะ แจก ID แบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผม นี่ก็เป็นพวกตัวซ้ำนะแรงก็อย่างที่เห็นนะผม700นะครับ เอาไปปั้นนะสำหรับสายปั้นนะใครอยากได้นะครับ ผมขอนะขออย่างหนึ่งเลยนะผมใครที่ไม่ได้นะ ไม่ต้องมาทักหาผมนะครับผมว่า พี่ครับผมขอดีผมไม่มีเล่นแล้วอย่างเงี้ย โอ้หลายคนมากฮะหลายเคสมากที่ผมลงไปแล้วแจก อย่างเช่นคลิปที่ผมลงแจก3มะลิดอย่างเงี้ย โอ้โห หลายลายเลยครับผมขอไม่พูดละกันนะครับก็ไม่เอานะแบบนี้ผมแจกแล้วคุณไม่พร้อมเองคุณไม่กดกระดิ่งเองอ่ะ คุณหาไม่เจอเองอ่ะ คุณมาขอแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ คลิปนี้สำหรับคนที่ตั้งใจดูนะครับผม โอเคครับผมก่อนจากกันไปนะครับใครที่มี ID 3 ทหารเสือดัชนะครับไรกาดฟาร์บัเทนและรูทกูลิตนะผมหรือว่าจะเป็น full icon ต่างๆนะผม ID PES เท่านั้นนะผมสามารถนำมาขายให้ผมได้นะครับ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ของผมไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ ID ที่ผมรับซื้อนะครับผมก็จะเป็น ID ตั้งแต่ ขอประมาณ200 500 ขึ้นไปนะครับ เอาแบบ ราคาคุยกันครับคุยกันได้นะครับก็ทักแชทมาคุยกันใน แชทส่วนตัวกันดีกว่านะครับผมก็ ใครมีนะ สามารถนำมาขายกันได้นะครับผมใครที่ไม่ได้เล่นแล้วนะครับเผื่อผมเอาไปแจกแล้วไปขายต่อก็ดีนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะครับ ใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต่อไปก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ